เอาแหลบบาที้อยนะนี่บังยังบังแค้นบอบแค่นบางแค่นขาวล้วนลำลานดีตก็แรกบกไก่นี่เขงายโบกบินเลยที่ยวเรกหไหมันี่เด้อแค่หัวโตมีเหลือกัเลยขอบนขอจะนามานจะสาได้เ้ยตัวมูมหาที่ตามาใส่ข้นซีขนกระบางซ้ำบอกเพราะครบนมกินนี่เด้อคนทางไกลมาหาก็จะให้คายขินนุ่งขินาไรเนาะอ้าทักทตยใช่ไดีเพื่นพี่น้อง เดี๋ยวจะทำกระโดดสองสบายคือเก่าวันนี้กับเสื้ากันคืนป่านะนี่ครับพนักเพื่อนเก่าในพันยัยแต่กับมีไอ้ผู้หนึ่งมาเสริมนะเพื่อและอยู่ทางสารวัตรที่มาหาเพื่อผู้เก่าเจ้าเดิมมาหาอีกแล้วยังกินหอดอยู่ปลาจำเจวก็ยังโบลาบเด้ยอย่ามากินโอ๊กปูอีกแล้วเฮ็ด โอ้ยชาวนาจะพาแววนะอายเขานะไปลงน้ามือมองเอาซื้อมาแล้วนี่ดิมองคักนะกุ้ยเหมือนนะนี่บอกคักปุ๊โอ้คักรับซ้ำๆนิ้วนี่ปั๊บโลดตั้งหัวนี่งหัวเดียวก็จุกหน่อยๆโอ้สามสิบเมตรเพื่อนั่นน่ะสามสิบเมตรเหมือนคักนะมองนี่บอมองปูวด เขาเห็นเนี่ยเนี่ยชื่ออยู่ขงมอนหมอกเนี่ยเขาคลายประชุบประชุบกันอยู่ขัองแล้วไปชื่ออยู่ข้งมาเจ้าเนี่ยคักคักคักมาเจ้าเอซองด่างลงขนไดบอคอยชิลงอง้เดียวค่โอ้เปนลงน้ำเจ้าดอกบอเงินเมโฟเงินเมโฟบอกลางเวียนเวียนเขาไปชองอย่างไรโอ้กลางเวียนนะเอากลางเวียนมาเอาเงนขึ้นแชิลงเองเอาเงตใส่เขาเลยแต่ขึนได้ เนี่ยนะเนาะเอาเอาทานรุนน้ำกันนะทุกคนวันในฟานเพลินโล่งไรเนี่ยวนใดขอบเลยลงน้ำเด้อกลาคืนโอ้เดวันนั้นเอาเชือมาให้อีกคือว่าเงยใางเบิงด้อมันเป็นอะไรมี่นโบราเมื่อ l างามีเนี่เบาโอ้ได้เสือมาอีกแล้วสแกนนะทงร่างอยู่ะโอ้โอ้แข่งสารวัตรโอ้งามงาม มินเต่าผาบซาระวันเละละครเพลงโอ้คักขักโอ้ขักขเนาะเฮาหาให้มันได้ชมเขาเอาเสือเอายังมาฝากเนี้ยอันนี้โอ้ยใายหนาใายตาบุดใบหล่อนได้แน่นอนนะในผ้าอานเพิ่นมาเอาของนะลืมของจังทีเดินทางวันจังทีเดินทางนะและแนวกินห่ากะอายเรายิ่งมาแต่น้าปงกูเลยเสร็จลราเห็ดอากลาก หมูกับไก่พันหรือไก่อันน like ั like yeah. so, like ้นนะไก่ลาดโอ้ไก่พันนี่ไงไก่พันแล้วยิ่งบาทเดียวเลยเห็ดยบร้อยเนาะเห็ดไปยันมีอยู่เยอกอันนั้นจักพันนี่เจ็ดสิบอ่เห็ดเจ็ดสิบพันนะาแล้วยิ่งเอาบปิดห้ายากต่อตต่อตยังบปิดห้างใหญ่ได้แล้วนะปัดยุนท่าได้อาหารดีแล้วยิ่มแล้วเนาะโอ้หลังจากกินแต่เจลลายก็ได้พออาหารดีโอ้อาเราเห็ดคลัก เซตเหละเห็ดปีงไก่นาปุงเรียบร้อยนาปุงได้เชีเนาะมันลรอดใช้อะไนี่แต่เรียบร้อยไก่ไก่พักนี้เนาะหมมีหรอไก่หลาดมันมันเป็นไก่พันไก่ปบเบื้องจะเบื้องไก่เราคำมคิว่าจิวธรรมาแล้วของแบบมื่ออื่นหัวนันไรอีก จะบิดเขาาซ้องมืออื้นกส้มาหัผมเลยหันะเป็นมือหนึ่งเห็ดดีด้วยเหสองเี่ยเรามาหานมาวันนี้ยังกินกระปูจจำเจือเกหันก็ยาเรา,าบฮาหาเจ้าอีกเดียวนี่แหละจะกินว่าไดนเอาอเอาในปาเปิดก็มาแลได,ไ,ดได้มาได้กํลังลงมือ,อมาดิใช่ไหมดิโอ้ัก นั่งนั่งนั่งโอ้ยมัที่บุรุโอ้ยนี่กระสอบนอยบบอลผู้สาวผู้บบาเขแวได้หนี่บอกมองเลี้ยงงวาเทาบอดได้หนี่เออแต่ว่ากินเหลือแล้วเนาะนาเพิ่นแล้วพามาเอานี่ข้าวนีเอ็นนบารว่าหอดใช้หอดเมื่อใหม่ข้าวหนึ่งขวหอดตะปงโอ้ไหวเฉยไดหนี่บอกโอ้ยกันรถอว้ยหันเราหอดแล้วหอดตะปงเกาเม จะใช้ในฝงตั้งสองสัปดามงไม่จอดนะฮะเออโอ้เพื่อนังกินเบียร์ป่ะหนันขึ้นเี้ยจะกองรถป่ะไอ้กินเบียร์เซ่ผู้ผู้ทานไดเหมือนเนาะผู้ที่ซ่านกนยังหาคนเอาเ่าหนึ่งก็กบเนิดเงินเงาบันดดูเันยูไงสามพื้นสามพื้นป่ะจัดเลยนะไอาเราก็วางอยู่ วฟางปีแต่สามพื ite, away, there, there. Sisters, ok. yes. ้นสามพ้นใหไงเป็นบูดเล่ไพโคกเนาะห้นาเมได้หัวหนาพพ้นหนนาหนของเื่นไแล้วได้จ็คมอแจ็คยังไปแดงห้างนะพื่อนหนาก็ได้โค้งเลยช่วงนี้ฮัวิันพาโคกเเนี่ยพาโคกจากลุยแน่ลุยแล้วยล้ยแล้วนกกินมีอะไรเสื่อมเ่อม ไปทางนั้นก็เป๊กแต่แต่เหล่าโยุมันบ่เชื่อ,อีไปกินข้าวแล้วก็จะเดินทางไปต่อเลยเด้อทุกคนยังไกลนะบ่ทันอเอาจะบ้านสัมไปจะฮอดผู้มาฮอดตีนผู้แล้วนะอจอดรถไปนี่สินยังไปต่อ,อตแต่ว่าอ้ายเราบึงตีเราเห็ดสามสิบแปดาฏิอีนีเมื่อวานในฟารลาโม่ในประเทศไทยเราลับมาแล้วเองนี่สิโอ้ยแค่เมื่อคืนนี้โผล่นะฉันเป็นลมคุ้มพีนเมื่อคืนไปนี่ พอจะเตะหินนะกันเ่อกินตอนนี้ไม่ได้เตะง่ายๆได้หินมันลบเจ้าอันนี้หินมันต้องลบเดี๋ยวกะกุ้งเลยนุ๊กแม่โอ้เห็ดแล้วเนาะกำลังพากันเดินทางนะตอนนี้ก็ประมาณแจ้งม่วงไว้ประมาณใบซองเนาะเบื้องม่วงประมาณบ่ายซองนะทุกคนเดี๋ยวทาเบิ่งวะเอาไปหอดผุนทีหยอดจ้งม่งนะไหนไปอยู่เขตไหน อยู่บงเกาโอ้เห็ดอันนี้มากปะหลายโอ้อันนี้เฮาเห็ดไปดีใจที่เฮาจะไปใส่อยู่หันนะแต่ว่าเฮาไปชุดก่อนนี่มันเน่าลุงนาเฮามันเน่าเกินไปนี่ก็เน่ากันหรือกันแต่ว่าอันนี้เฮาเห็ดมาแบบสันๆแล้วก็เห็ดมาแบบดอกเดียวนะแบบยิงทะลุเลยอันนั้นเฮาเห็ดมาว่าเฮาเฮาบ่ได้หมดิงานะเห็ดเฮ็ดยิงยิงกันงคืนตะนนะแต่ตัวนี้เฮาเห็ดมาแบบว่าหมดยิงโดยเฉพาะนะแบบว่าเฮาบ่ทันเ็ีหน้างานนะาหันอันนี้เฮาเห็ดหน้างานแล้วเฮาเฮาปรับแปลงใส่ได้นะ ผมว่าเรื่องจะได้กับธารุ่นธาตุตามเป็นตรงกันนะได้หรือไม่ได้เขากับที่ลงให้พี่น้องได้เบิรงนขึ้นก่านะน่าโอ้ยเพราะว่าเรื่องล่าชงล่าชัดตัวนั้นเขากับประเดี๋ยวประบดได้ม้วนนะเพราะว่าลงไปกับมันกับประด้เงินดอกตัวนั้นมันติดเหลืองพอที่ใส่กับนูงนูไว้ฮะแจะลายมันจะติดเหลืองนะหาปุ่งค้าป่าเลยนะก็มันบะติดเหลืองนี่แหละอาศัยแต่พ่อแม่พี่น้องนั่นแหละที่คอยสนับสนุนเขานะเบิรงคลิปเขาเนาะเอ้ย เล่นจังไดกะอยู่นํากันทั้งเครื่องนี่แหละเนาะโอ้ยแม่นท่าว่าพี่น้องบ่เบิ่งบ่หยังกะทางนี้กะบ่มีกําลังใจเฮ็ดคลิปเด้โอเคถ้าลุ้นนํากันไปทุกคนนี่แหละตาหัวหน้าเพิ่น2คนหันยาไปก่อนแล้วนะเฮานี่เครื่องของมันหลายโพดหยังลําลงทําถึงทุกคน

ไม่ไงปะ่อขึ้นห่วยเนี่ยคือวาหอดทำอไเบื่อเพื่นห่มาหอดนั่นห่วยกินกองคือเกาได้ขอกินขอยายนเพลนอีกเละมาหาอีกเที่ยนึงไอ้นี่อืมมึงเงีตีอีะ

หานโอ้ยแมนเนาะไปไปไปเข้าก oh, no. oh, so ับหอดบอลเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่นะชิพากันพักอยู่นี่นะพักอยู่ที่ดินเปนจังหวะเน้าในวันเป็นวะเอ้านี่ส่วนในพาละโมกันย่างๆลำลังนะพระท่านเขาเขาย่างไกวกัวคนกล้องก็เสียงไหวอืมโอ้โหดินี่พักนี่พักยังพักเลย ฮีเลอดบ่นี่แม่นบ่เลยบ่แม,ม่นนะมาหอดกับแปลงปืนก่อนแล้วนเนาะซ้อมอาวุธสิลกเลยได้โอ้แนวนีน้ได้เพผนเห็ดรอดโอ้สามอันเนาะอโอ้ยไปคนผู้เดียวสามอัน,นจะเห็ดรอดนี่แหละค้ับสิบมุมีสีบุมีแถะแล้วเหมือนนี่มาได้เอ,อ,อา,ามาเผยสีเทา,ยายอยูาย่ยางไรบ่โอ้ยอยู่ยางไเนาะ <c oughs> อาวสาเบ่งการทุกคนนสิลงขนะึ้นแล้วได้ืหมนี่ได้ลูกเด็ดมาแล้วก็ชิลงก็ขึ้นเลยลงไปใส่ม่องเลยไนดะ้กับอ,อ้ายเร <c oughs> โอ้นี่ได้เยมันถือคอนคาดได้เลยฮ่า, <c oughs> อา่อย่าไปอย่าไป ท่นจ right? really? oh, ับได้เหนือได้ยื so è, aime, uh, yeah. ่นไม่ได้ปะเหตุจำตาวายหนามเลยเนาะมาชูงได้มาเรียด่างกระเทิงจะเป็นทับกานกับพ่อปูซาวใหม่แล้วเนาะพากันงมกระถึกคือโคมโอ้โหจำปูซาวได้เมียสาวกึ้นจานหวานเเฮ็ดโลดนี่ยนี่ฮะชิด้ใชัยใช่ปหมองตะเลงนี่เบิงเฮ็ดเองจ้าเฮ็ดได้ดีเลยเจ็ดชิปเด้เว้ยเจ็ดชิปได้ดีหมองข่อยนะครับมองข่อยนะครับโอ้ยหเฮ็ดของข่อยเจ็ด โอ้ยลงกลางคืนบ่เออลงสองกลางคืนโอ้ใสโคมสิลงกลางคืนนี่เด้ลงถึงทานถึงยังบ่เอมันบ่มับมาบ่เว้ยบ่มีโอ้ยูลองเบิ่งโอ้เนแต่ FC ว่าแสดงว่าานตัวนี้สิได้ใช้เทื่อเดียวเนาะองกลางคืนองกลางคืนเฮาก็สิมับเลยเฮานเฮาก็สิตามคขอนะ่ายบ่ทางเก่าเลยเว้ยทนใหม่มักือนแล้วบ่อือใส่ได้ทีเดียวแเนาะอือ ไปโุนนายืนเบิ่งนี่เนาะไปไปกันไปโอ้ม่ได้ก่อนฝนชิลงนะุนนานเห็ดเราได้น่ได้น่าเอ้าอ่าเราขิลงนำนะเสี้ยนน้ำนมานำนี่กัเลยโอ้เห็ดคนี่ซักแห้งเหมือนนี่นี่ เห็นนะโขมเนาะเห็นแล้วบ่ตาเบิ้องเดี๋ยวได้เป็นดาวๆอยู่พุ่นห่วยจะมาสัตว์ไปพุ่นมันมีธรรมได้ญี่ปุ่นปั๊มโอ้ได้แล้วลงไปว่าพอข้าวนะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเต็มแรกแน่นอนแน่นอนใช่ใช่ใช่เอาใน่ไหนี่้หันมันโอ้เต็มแรกทุกคน

เห็นอยู่เห็นอยู่บ่ขยันมันไกลโพดมันไปเบิด้ลขบดึงเขาอีกเดี๋ยวันิฟไซโกนเฮ้ยเฮ้ยนิฟใส่กนเออได้รับดีบ่ดีเออนิใส่นานก็ได้แล้วว่ามันมันชิบช็อตนั่นบ่เว้ยช็อตทีมซะโอ้ยมาได้ใช้งานเฮิงแล้วเนาะเอ๊ะเพิ่นเน้นแน่นอน เปลี่ยนอาชีพได,ได้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปละโง่ไปละเออละป้าเนาะย่อมเลยย่อมแพผลมาลุยเลยโอ้สายฉันนียเนาะเนี่เคาไหนลายเติมเติบเนาะลายเติบหน่อยฝากกี่ยวกับพืชโอ้ฝากกี่ยวกัพืชใหญ่ตัวนี้เฮานะเป็นคนยิงกับประสูตรตัวนึงเคาไหนชวนที่เรือในฝันลามูเพุ่นจัดการนี่คือนจะได้นาฝันใหญ่ ก่อยสิก้อยก่อยบ่โอเอยก่อมื่นเนี่ยชเฮ็ดใหมกะคาดปมื่นมีมีมีตี๊งมนาวแน่นั้นอ่าเรามีอยู่โอเคมังนาวตบนะตัวนี้ใช่มาคาม หาแเรงหาแเรงปุ๊บเนาะไปนี้เต็มถัม่วไปนั้นวัดซองชำตูที่พ่อพ่อก่อยเนาะโอ้คนได้ป้าเชยนะใช่น,นี่เป็นไปคนเดียวแน่นอนเนาะเออเราก็ได้ครับมือ,อโอ้โหมาธรรมดาแล้วครัเบิง้งเอาอันชียอายเราแล้วหละมืออื่อนนี่เขาว่าได้เห็นนายให้เราโลดอันหนึ่งโอ้นาแต่สีอันโอ้แน่นอนเนาะใช อันนั้นพร้อมาเจมเนยเว้ยจมมอึงให้มันเปื่อยๆัักรูป่ายขักกืทนยำเนี่โอ้ย่าแรงของหัวตาเด้อจ้อยเด็ดเนาะเฮ็ดไปหยยบพราะอีคไปหยยบด้วยโอ้เห็นไห โอ้สําัญกับอันนั้นี่ได้โฆษณาไอ้เขาหนิกันจีๆดจี้กระจานะเ็ดแบบยามมันออกจากกันเ็ดแบบคือเขาโคตรเลยเนาะโอ้เอมาแถบเลยเนาะอืมห่อแล้วเนไล่ะช่วงน้ช่วงห่่ปั่นอืมโอ้คัดันี่เด้อฟาาไปโอ้คัดเชิมเนาะเออชิมปะใส่หน่อยเสีหน่อยใสยล่เสยไล่ปะ ใจร้ายนี่ม้อยลุนเปี่ยนไปแน่นอนละได้เยียงหอกเลย้โนูนบูเนนู้คบกันอนนี้อนี้นู้แพ้เออนู้นไหวน้นไหวคบกันนู้นไหวมาจะรบันไปเห็นให้องกินยูมินินู้โเดยไอ้เราเด้นะยังน่อยก็จะใครนะใครตาหาเนื้อกินมาใ้เห็ดยังใครได้ได้นะยังน่อย โอ้ยมีแต่แมงเลือมแล้วอีแดงขนอาขนซอยคักเนาะพอดีงามเลยพอดิบอ่ะคักนะไฟคั่วเซบกระทะไฟัวพุ่งหันไดเชื่ออยู่ซบกระทะคอยประเภทเคาะกระทะได้อยูมอกระทะใหญ่เาเดี๋อาหารเด็ดเลยเนาะมาตะเลกนี่ใช้อันนั้นเลยผงบัวโหอม เท้าขวาเออนี่เท้าวก็ยุ่งหันเลยโอ้ยกีนอแถวบ่อนนกมนาพ่นโอ้่ไปได้มื่นพันเข่าบอลด้นี่เอ้อโดนก้อยป่าเอาแหลบ่อดีเรวนะนี่บงยังบัาแค่นบังแค่นบัางแคนขาวลวกล้ำลานดเออแรกบบกใต้ก็งายบกเว้นเลยีเราหอมันีด้เด้อแค่ตัวหัวโตไม่เหลือกเบน ขอจะนานมาจะสาได้เว้ยตุ้งมูมหาติ๊ตามาใส่คนซีขนกระบังซ้ำบอกเพรครบนมกินนี่เด้อคนทางไก่มหาก็จะให้ไข่กินนุ่งกินนาแล้วเนาะเยอะบางแค่ไหนเย่าเมื่อเนี่ยก็ทำเขาไปผักน้ำพายผักน้ำมันเยอะบางแค่ไหนบุได้นี่อ้ายเพิ่นเขาเด้อือเวลาเนี่ยนี่เด้อเส้นเด้อเออน้ำหายสุกนี้เราดีสุกมากแล้วเว้ยอ๋อแมนแมยดีที่นี่อือขำหลวงขลานมากเด้อ มากินก <aha. S 1> ินตัดลากล้วหลายเลใช่ไหมหน่อยไหมอันนี้เขาเลยมากินก่อนกินก่อนมาคือน้องมากินข้าวนึ่กันนะโอ้ก้อยป้านะก้อนซีเมือนั้นพาวนาฮะภาวนาเพิ่นมาแต่สารวัดหมนแล้ใช่แล้ววันโอ้ฮะผูกผ้าเพิ่นไล้นะ พาเพื่นไปอันลำบากอยู่อันลังระเจงงานมีพวกนี้แหละมึงแกมือแล้วมนี่มึงแกมึงม่โอ้โ้กระเะ้ามันี่นลาย้บดบด่อนบดถึเนี่ยมอยังนืนมักใหญ่เลยเฮ้ยใเลยนี่ยอะรอบเดือนไนะออจจบะมาละนึโอ้อืม ับกขักเลยากเรียนกินด้ยขาก็เบิรนเาไลปวเบร์นกเลยแซ่บเรียคนนี้ขอบไตขอบไต่ยังเียนนเนาะเนอาพักยุบขอบขอบไจโอ้ตยุบยุบล้ายเลยนี่ยุบลายเลยกินกิน โอ้ขาเียน่อยนางร่นพื้นไปจะเป็นห้าคบของเขาเว้ยโอ้คบเนีอยมันยังคบไอหินนี่นีหเนล่โอ้นีมาอยู่เลยไม่มมาอยู่ครคบของเขาไปไหนรับไ่ทำเต็นท่งอนำค้ยถึงชันผาเขาในหัวบลงแอดูนันหัวคบคบพีดบดกจับไม่หอต้นตายโ่ ไม่ยู้เลอกมอเนแม่แมงมือมองก็อยู่แบบนีงเลย่ได้เบ่เขาไม่มากหนึ่งกเขาเาถือวันนี้เมีย่าโต๊ะแม่เขาหนึ่งอิมหนึงคำดูด้อยู่บ้านถือทั้งทีบเขาของโต๊ะเขาอะหาไอ้กวย่ากตัวไก่ทเพยนง่อะไกินเขาอะใบอ่อนเลยไม่กินเสียไม่ห่ย ตัวยาฟังไม่พึงจะแก่พึ่งอัเนาะครับยาที่นันหพมันมีไปครับมคุบหรือกหอยกับไก่ปลาก็ลิบเลยไงนี่แหละมันกินโลกวิบเว้าเขาเผาเออเผาคอยเ้ยไ <laughs> nào, lúc em. Rim lắm hòn lắm. nữa oh. ừ. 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 ngoài. Ừ. <laughs> ừ. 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 Một bát khao lì. A lúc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 . Cái lúc. A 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 นี่แหละจะบอกไมันน่อยเหมือนโอ้โหข้าวทามเพื่อไก่เลยไก่ปลาข้าก็แเม็นี่ยไก้ปลามาซะอันนั้นเจนาโป๊ะือื่องนานเกิดนูนนงานเกิดลิ Malcolm, ้มมาเนี่ยอโนี่ ไก่ปลาร่อยมากินอยู่ป่าเลยไปปลาไปปลาอ่ไยัง้มันกินสัตว์ครับผมไมได้ไม่ด้กินกันลงน้องแต่คือเกาน้องอะไรอาจจะช่วยใช่ปะขะเลยปากปล่อยป้อนเลยอยู่มัองอืมมันมันยอืมันปลาอ้ยจ้มากแพ แผลออกไปแออกไปขืนน้งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันอกมา้นได้จะเกาไปได้บ่ได้เนาะได้ไล่มีใ่แล้วเนื้ได้เหรอนะขือบุณบุญโควิดบ้าเริ่มอีกเป็นเซียวนกตแล้วไร้เริ่มแดงแล้วตาตอนนั้นว่าสุดยอดปนนั้นว่าจิไปหาใช้นั้นกลับขึ้นไปล้างทำหมอ โอ้ย oh, ไปนอนอยู่พุนแล้วโบีพุนอันยมตะลับ่น่านประเทศดุรอยางอันทีได้หน uh ึ่งรอบก็ม่โอ้ขาหันหักคอยข้ารีรอเนั่ยมงมาหงอกเลยนี่เฮ้าข้ารีหรอไอ่น้าทรคนโอ้ขาโอยเฮ้ยเนี่ยเขาไปกินยังไงกอดใหญมากข้ีเทำมว้าบากันมาโอ้นี่นะในคอยปลาบางแคส่วนสั้นของข้าวบุญเรม ถึงหวเาเยกินรากเมื่นนอกี้มือนี่ยมูคัดก็คือเนาะนมี้ให้กินน้ะเส้าบัติเ้าตะเขาเนาะเมียมีนน<แ>ปเป็นอะไมันแล้วผมบอกชีบอพญาเลยสักเยังวนเวมอนี่ทุกอย่างให้กินไก่ตามอาหารม <c oughs> แมแล่ละเผาหมดเนาะ กไม่ได nee, ้ต oh, ่อโ่ไดบพายต่อนะบอกมด้โอ้มีแต่ว่ากินอีดีอืมอืผักหยกน่อง่างไกลมากเสีอเนาะเห็นปักโดนิ่งทั่วเลยเนเมื oh, ่งกีมันมันจะด้ก่อยจี่นี่โอ้ขาทาเขาเนื้อสุดยไดจร่งจัดเลยมาทำสีได้นัะ

ไค่อยกมื่อไกลนา้ำปงพระท่นเบิดนี่ยไม่ยอมออกเนาะท่านอิ่โอ้โหผู้ชื่อมาไปได้กินนะผู้ไปได้ซือแซมชิกินนานแล้วเบื่อแล้วเรายู่เมืองเจ้าหันมาแล้วเจ้านมืดนะโอ้โในนอเนบบอกว่าคือการหลดไม่ใช่ครับนี่พไปนอนอยู่อันนั้นทำมอเลยถุบซูบลดนนำไปสันติภาพ สารวัรววตรเราก็เท่งแพ้ฮานาเพิร์ลได้ถึงวัยรับตองให้เติมน้ำกินกระเพาะนะทุกคนจังชิดผากันหากาดนะนี่แหละฮานาเพิรนี่และสิไปหากาดนี่ได้เลยสิไปทางไหนบ่เดีไปหานอนตีบ่ม,มีหรอมุมมีน้อยมุมีนอยกินเหลาปนี่ทำมาคือทุบๆแท้ททมั้ ขแม่มาบุคาข้านม่นาบุคคาอายเราเนี่ยนำไปเบิ่งพ่อแท้แล้วนี่โอ้อเอาทาเบิงบ่งเมืองเสาะมามาเพื่อชิได้ย,ยังนวายในพวกแก้วด้วยนวายพรสกับ <c oughs> ตรงไรนอ,อื่นได้เ <c oughs> กับเสาะสามหลังนี่ชิได้นู่จากตัวทาเบืองเมืองเสาสิ <c oughs> ไปจิวไปด้วยเสาสามหลังมานี่ยมันชิครบบ่นี่ข้น้ำหาขคนน้ำแลวนี่ข้าิน้ำหา นับแล้วบอซสามหลังนับแล้วมาแมนซีไว้าสามมาจ้ะเออกมันครบระวัางพอชิน้ำาเองหกสิพันได้ายแล้วไปแล้วื่อนะกลับนี่หายแล้วื่อมาให้มองเหรเจ็ดสิพันได้มองลงทื่นลายนะมาเช่นนี้ก็ว่าแจ็คตว้ไปซาสามหลังสิบได้อยู่ชิบได้ถ้านบ่ได้เอายังมาเป็นประกันปัดปาดห้ำหลไ อะไรเมียขเขาเีาเบอกโอ้กับสามลังนี่ซิบิาิเอ้าถาเบิรงน้ำกันน้ำพี่น้องเาซะืนเส้านี่ว่าสยจากตัวเส้าเาเราพักเชนพาคอในคันได้เสาเส้าเน่นี่ดิโอเสาเน่นั่นวะมีคนมาเน่ในพานใหญ่เฮากับชิไปรัดกันนะะได้เหรอนะกินกาเพล้วห่าหันเนี่ยแต่ว่าเออไรอยู่ เดี๋ยวมันกินกาแฟราใจกลับแล้วเราถูบๆโลดโอ้ยครับว่าเสื้อจะโบนส่หรือว่าใส่กลับพยายามไม่ได้ใส่อยากเอาไปซื้อในเบอร์ส่งาหารใอยู่เทลลัมแล้วโอ้ยเนี่ยเห็นนะนอนมอสมมออึดนปั่นนี่แหละครับอะไรนะอัไรมีตัวมืออื่นมีตัวทาร์ปีจะแปลกกัได้เรื่องๆไอเราจะกินส้มกลางคืนใครหรอห้องน้ำกับมืออึดหอบถี่ห้องน้ำทำซีเฮ็ดอินเตอร์ สมบัาิเมัได้สิไปนี้มันจะกทะเลชโมง่ลยเวียนไปเวียนมาอยู่นี่ตายมึงเด็กบ่เขาจอดดิอ้ยเงียเหื่อจะมาถือลายกี่เด็กกดอเอาไปใช้่รู้บววเนาะอ้อันนี้สำกันก็จะเอาไปนอนโดยตรงเดี๋ยวนี้โอือเจาดีมาโอ้ยมือกรบโตนในานรน้ตาเสกับด้มมา่ำเนาะเห็ดรลด พักเที่ยงเด้อเฮากับชิบพักพอน,น่ะบ้านนี้แต่ว่าในผ่านเฮาสองคนกับไปห้าการแล้วนะจนในผ่านลาโมกับใส่กลับเลยเฮากับฝ่าวอนนอนน่ะไปทางไหนเอาโอเคนะทวนบ้านนี้คลิปเฮากับชิจบ,บเป็นสนิทนะเดชขโมากับใจหลายทีติดตามครับชมโอเคถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะ